โอเค เรามาต่อกันที่ disease disease นะคะ โรคว่าจะมีโรคอะไรบ้าง โรคที่หนึ่งเลยค่ะ diabetes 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 แปลว่าโรคเบาหวานค่ะ โรคเบาหวาน ต่อไปค่ะ cancer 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 โรคมะเร็ง โรคมะเร็ง อันนี้คัดที่แบบ <laughs> โหดร้าย โรคที่แบบร้ายๆอ่ะ โอเค ต่อไปค่ะ tetanus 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 นะคะ แปลว่าโรค บาดทะยัก บาดทะยักนะคะ ต่อไปค่ะ โรค paralysis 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 แปลว่า โรคอัมพาต อัมพาต ต่อไปค่ะ AIDS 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 แปลว่าโรคเอดส์ค่ะ อเอดอเอดสอเสือการัน ต่อไปค่ะ ข้อ ยี่สิบหก นะคะ dengue fever dengue fever dengue fever แปลว่าโรคไข้เลือดออกนะคะ ไข้เลือดออกค่ะ ต่อนะคะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ colds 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 อันนี้คือโรคหวัดหรือว่าไข้หวัดนะคะ ต่อไปค่ะ flu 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 ก็เหมือนเหมือนกับ colds นะคะ แต่ว่า flu นี้คือไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะคะ ไข้หวัดใหญ่ค่ะ ต่อไปค่ะ allergy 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 นะคะ allergy แปลว่าโรคภูมิแพ้ค่ะ อาการแพ้ก็ใช้ allergy นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโรคก็คือโรคภูมิแพ้นั่นเองนะคะ โรคภูมิแพ้ แล้วก็ต่อไปค่ะ Alzheimer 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 ก็คือโรค โรคอัลไซเมอร์นะคะ โรคสมองเสื่อม โรคความจำถดถอยนะคะ อ่ะ โรคอัล อัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์ โอเค ข้อสุดท้ายค่ะ gout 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 ก็คือโรคเกาต์นั่นเองนะคะ โรคเกาต์เป็นอาการเกี่ยวกับข้อต่อของกระดูกนะคะ อย่างเช่นปวดที่หัวเข่า ข้อต่อที่หัวเข่านะคะ โอเค อันนี้ก็คือโรคต่างๆนะคะ มีอีกไหมเอ่ย มีอีก ต่อไปนะคะ นี่มีอีกจะหมดแล้วเนาะ โอเค มาต่อกันที่ cholera cholera อันนี้ cholera ไม่ใช่โคโรนานะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ um, L E นะคะ ออกเสียงโลนะคะ cholera นะ cholera แปลว่าโรคอหิวาตกโรคนะคะ อหิวาตกโรค หรือโรคอหิวานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ polio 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 ก็คือโรคโรคโปลิโอนะคะ แขนขาลีบเนาะ ต่อไปค่ะ skin disease skin disease skin disease แปลว่าโรคผิวหนังค่ะ ต่อไปค่ะ chicken pox chicken pox chicken pox โรคอีสุกอีใส โรคอีสุกอีใส ต่อไปค่ะ ข้อ สามสิบหก นะคะ food poisoning food poisoning poison poison แปลว่า um, poison แปลว่าสารพิษนะคะ หรือว่ายาพิษ พอมารวมกัน food poisoning แปลว่าอาหารเป็นพิษนะคะ โรคที่เกิดจากอาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษ ต่อไปค่ะ heart disease heart disease heart disease โรค heart ก็คือหัวใจนะคะ disease ก็คือโรค รวมกันแล้วก็คือ โรคหัวใจ ต่อไปค่ะ stye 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 โรคตากุ้งยิงค่ะ เอามาทำไมเนี่ย โรคตากุ้งยิง ต่อไปค่ะ epidemic epidemic นะคะคำนี้อีกแล้วนะคะเมื่อตอนต้นชั่วโมงเราก็เจอคำนี้นะคะ epidemic แปลว่าโรคระบาด โรคระบาด ระบาดในภูมิภาคนะคะ ระบาดในระดับประเทศ แต่ถ้าเป็น pandemic คือโรคระบาดที่แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วนะคะ โอเค สุดท้ายค่ะ infectious disease infectious disease infectious disease ก็คือโรคติดเชื้อ โอเค จบแล้วนะคะ เรามาทบทวนชื่อโรคกันใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่ง โอเค disease แปลว่าโรคนะคะ disease disease ค่ะ แปลว่าโรคนะคะ diabetes คำที่หนึ่งนะคะ diabetes diabetes อืมเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งจะได้ติ๊กไปด้วยเวลาอ่านนะคะคำที่หนึ่งค่ะ diabetes diabetes โรคเบาหวานค่ะ อันที่สองค่ะ cancer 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 นะคะ โรคมะเร็งค่ะ อ่า tetanus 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 โรคบาดทะยักค่ะ paralysis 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 โรคอัมพาตค่ะ AIDS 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 ก็คือโรคเอดส์นะคะ ต่อไปค่ะ dengue fever dengue fever dengue fever ก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะ ต่อไปค่ะ colds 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 โรคโรคหวัดนะคะ หรือว่าไข้หวัดนั่นเอง อ่ะ ไข้หวัดนะคะ ต่อไปค่ะ flu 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 ไข้หวัดใหญ่ค่ะ ต่อไป allergy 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 โรคภูมิแพ้นะคะ Alzheimer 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 โรคอัลไซเมอร์นะคะ gout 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 คือโรคเกาต์นะคะ ต่อไป cholera cholera ไม่ใช่โคโรนานะคะ cholera cholera อหิวาตกโรคค่ะ polio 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 โรคโปลิโอค่ะ skin disease skin disease skin disease โรคผิวหนัง chicken pox chicken pox chicken pox ต่อไปค่ะ food poisoning food poisoning food poisoning heart disease heart disease heart disease stye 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 epidemic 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 โรคระบาดนะคะ pandemic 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 สุดท้ายค่ะ infectious disease infectious disease infectious disease โอเค นี่คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เกี่ยวกับโรคแล้วเกี่ยวกับอาการเจ็บปวดป่วยต่างๆนะคะ โอเค see you next time inshallah bye.